สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็สี่ทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะปิดร้านแล้วนะครับ ดูร้านเดียวเห็นไหม ตรงนี้ก็คือห้องครัวของเดียวนะครับ ตรงนี้ก็คือร้านขายน้ำปั่นขายยำขายปังปิ้งของเดี่ยวนะครับ วันนี้ก็จะมาเก็บร้านกันครับ คือเรานี้เลิกงานสี่โมงครับ ก็เลยไม่ได้ถอดอะไรเลย ตรงนู้นก็เป็นข้างในก็จะเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ ข้างหลังนู้นเนาะ อ๋อ วันนี้ก็คือจะแบบว่าคล้ายๆแบบว่าทำ vlog แบบไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยนะครับ เออทำ vlog แบบ real ๆไปเลยนะครับ ดูดิไฟกระพริบสวยปะ เออเออเออ คือหลายคนอยากให้เดี่ยวแบบว่าทำ vlog ให้ดูหน่อยค่ะว่าวันหนึ่งทำอะไรบ้างเงี้ย คือเดี่ยวบ่มีเวลาแบบว่าอัดวิดีโอนะครับทุกคนเอาดีๆ อืม ก็คือ ไอตอนนี้ก็ไม่ได้ทำ vlog นะครับ เพราะว่าตอนเช้าเดี๋ยวก็ไปทำงานตื่นตั้งแต่หกโมงนะครับ แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็ หกโมงห้าสิบแล้วก็เข้างานตอนเจ็ดโมงนะครับ แล้วก็เลิกงานประมาณสี่โมงครึ่ง พอสี่โมงครึ่งเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวก็มาเปิดร้านขายของต่อนะครับ จากสี่โมงครึ่งจนถึงสี่ทุ่มนะครับ แล้วก็จะไปนอนต่อ อันนี้คือตอนที่เดี๋ยวเข้าเข้าเช้านะครับสำหรับตอนที่คุณสงสัยว่าเอ้ยเข้าบ่ายแล้วทำยังไงเนี่ยเข้าบ่ายแล้วก็เข้าเวลาบ่ายหนึ่งเลิกสี่ทุ่มใช่ไหมเดี๋ยวก็ขายของตอนแปดโมงเช้าหรือเก้าโมงเช้าแล้วก็ปิดถึงเที่ยงอะไรเงี้ยครับทุกคน เพราะตอนเที่ยงจะมีออเดอร์พวกข้าวเยอะนะครับ เดี๋ยวก็เลยเปิดเนาะ แล้วก็ขายอีกทีตอนสี่ทุ่มถึงหกทุ่มนะครับ เพราะว่าจะมีลูกค้าแบบลอยๆมาเนาะ พวกผัดดึก ผัดดึกคนในปั๊มผัดดึกกับคนที่ทำงานเซเว่นผัดดึกเขาจะสั่งข้าวกินสั่งยำกินสั่งน้ำปั่นกินอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็ไปส่งเขาอย่างเงี้ยครับทุกคน โอเค <coughs> แต่วันละร้อยสองร้อยเดี๋ยวก็เอานะครับทุกคน เดี๋ยวไม่ไม่ซีเรียสนะครับ ขอให้แบบว่า ขอให้ได้ขายได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคน ยกอันนี้มาเก็บนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งเดี๋ยวก็ล้างของเก็บไปแล้วบางส่วนนะครับเนาะ ห้องครัวนี่คือยังไม่ได้ล้างเลยดูดิ ห้องครัวยังไม่ได้ล้างอะไรเลย ก็จะแบบว่ารกๆหน่อยนะครับทุกคน กล้องมันอาจจะไม่ได้ชัดมากครับ เพราะเดี๋ยวก็ใช้โทรศัพท์ธรรมดาครับ ก็เป็น vivo วี สิบเอ็ด ธรรมดานะครับ ก็ไม่ได้ใช้แบบ iPhone นะครับ ถึงมันจะแบบว่าชัดมากอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วทุกวันของเดี่ยวนะครับ เดี๋ยวก็จะทิ้งเงินไว้ตรงนี้นะครับ จ่ายเงินไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะจ่ายค่าน้ำแข็งนะครับ ลงทุกวันเนี่ย แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงทุกวันนะครับ ลงแบบว่าวันเว้นวันลงอย่างนี้นะครับทุกคน อันนี้ก็ยังไม่ได้เคลียร์เลย ยังไม่ได้เก็บไม่ได้อะไรเลยทุกคน เนี่ยดู เอ้า ตอนนี้ก็บัง ตอนนี้บังไหม โอเค โอเคไหม เดี๋ยวขอเก็บของตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน เก็บของก็ ก็จะเก็บนม นมก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นเราก็อยู่ตรงนี้ ส่วนของอันนี้เราก็ไม่เราไม่มีประตูปิดนะครับทุกคน ถามว่ากลัวของหายไหมก็กลัวนะครับ แต่ทำไงได้เพราะเราไม่ได้ทำประตู ไม่มีตังค์ทำประตู <laughs> มีเท่าไหร่ก็ทำทำเข้าน้ำได้ก่อนนะครับทุกคนเลยจริงๆ อันนี้ก็คือ ล้างของมาแล้วบางส่วนเนาะพริกแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ เฮ้ย แต่ละวันบางคนก็ถามว่าเออพี่ทำอย่างนี้เหนื่อยไหมครับทุกวันทุกวันอะไรเงี้ย มันจะบอกว่าไม่เหนื่อยก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ทุกคนมันก็เหนื่อยนะครับ แต่ว่าเป็นเหนื่อยที่เราอยากเหนื่อย เป็นเหนื่อยที่เราอยาก อยากทำเป็นเหนื่อยที่เราแบบโอเคกับความเหนื่อยนี้ครับ ทุกคนเพราะว่า ความเหนื่อยนั้นมันก็ทำให้เราได้ มีเงินใช้ทุกๆวันนะครับ เพราะเดี่ยวไม่เคยที่จะเกี่ยงงานเลยนะครับ ทุกคนจริงๆเดี่ยวชอบทำงานเว้ยเพราะว่าการที่เดี่ยวทำงานอ่ะมันทำให้เดี่ยวมีเงินใช้ในทุกๆวันนะครับ แล้วแบบ เดี่ยวก็ รู้สึกว่าการทำงานมันก็ไม่ได้เหนื่อยเท่าไหร่ทำสองงานนะครับ ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยเหนื่อยนิดหน่อยเออโอเคไม่ได้เหนื่อยมากจนแบบว่ารู้สึกว่าทำไม่ได้นะครับเนาะ ก็เก็บเก็บของนี่ก็เก็บของลงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะพยายามอัพคลิปสูตรลงนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรน้ำปั่นหรือว่าสูตรยำสูตรอาหารตามสั่งนะครับเพราะเร็วๆนี้เดี๋ยวมีความคิดว่าเดี๋ยวอยากทำแบรนด์ของตัวเองนะครับแล้วเดี๋ยวจะลงคลิป ไว้ให้ทุกคนได้มา ใช้เผื่อไปใช้ไปทำอาชีพเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเดี๋ยวแบบว่าทำแบรนด์ของตัวเองแล้วก็คือเดี๋ยวจะแบบ ขายแฟรนไชส์นะ <laughs> ดีๆทุกคนขอขอกินน้ำก่อนแป๊บนึง ดูสิวดิ นอนดึกหลายสิวขึ้น ทุกวันนะครับ ทุกวันก็จะมาเก็บของเก็บอะไรตรงเนี้ยเดี๋ยวขอเอา น้ำแข็งแช่ผักก่อนแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน เพราะว่าน้ำแข็งตรงนี้มันหมดแล้ว อันนี้ก็เราจะเอาน้ำแข็งไว้ ให้กับคนส่งน้ำแข็งมาลงน้ำแข็งเรานะครับทุกคน นี่คือนมที่เรา เติมไว้ในขวดแล้วมันแบบ เติมไม่หมดนะครับ เราก็จะเหลือ จานไว้ให้แม่ล้างนิดนึงนะครับเพราะว่าแม่อยากได้เงิน แม่ว่าแม่จะล้างให้แต่เดี๋ยวก็ล้างไปบางส่วนแล้วนะครับไม่ได้ให้แม่ล้างเยอะเท่าไหร่แต่ก็ แม่จ้างแม่ล้างจานวันละห้าสิบบาทวันนี้ให้ร้อยหนึ่ง <laughs> แม่ขอแค่นั้นจริงๆนะครับทุกคนแม่เดี๋ยวไม่ได้ขอเดี๋ยวมากคือแม่เดี๋ยวก็รู้ว่าเดี๋ยวแบบไม่ได้มีมากเนี่ยก็แม่รู้ว่าเดี๋ยวต้องเอาเงินไปลงทุนเอาเงินไปอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ไม่ได้ขอตังค์เดี๋ยวเยอะเท่าไหร่ นะครับ วันละห้าสิบบาทวันละหนึ่งร้อยเอาไว้กินขนมกินอะไรของแก ไปเรื่อยนะครับทุกคน เราก็จะเก็บพวกจานถ้วยไปวางไว้ที่สูงนะครับเพราะว่าเราเลี้ยงหมา นะครับเลี้ยงน้องหมาไว้กว่าน้องหมามาเลียถ้วยเลียชามเนี่ยมันจะดูน่าเกลียดนะฮะ ดังนั้นเราก็จะวางไว้ที่สูงเพื่อให้ไม่ให้น้องหมาแบบ มาเลียจานหรือมาทำอะไรงี้มาทำอะไรได้นะฮะทุกคน ร้านก็คือแบบไม่ได้สวยอะไรนะครับคือเพราะว่าเดี่ยวก็คือเน้นเน้นส่งเอานะครับทุกคนแบบว่า ทุกคนสั่งมาเดี๋ยวก็ส่งอะไรอย่างเงี้ยเออแบบไม่ค่อยมีคน ไม่ค่อยมีคนแบบว่า มากินที่ร้านไม่ใช่ไม่ค่อยสิไม่มีเลยนะฮะไม่ค่อยไม่มีคนมากินที่ร้านเลย เพราะว่าให้เดี๋ยวส่งเอาตลอดเลยเนาะ เดี๋ยวเราขอเก็บเงินก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง เก็บเงินใส่กระเป๋าก่อนแป๊บหนึ่งครับ คืออยากมีอยากมีกล้องดีๆที่มันถ่ายให้เห็นแบบโฟกัสแล้วก็ชัดนะครับแต่ว่าเรามีโทรศัพท์แค่นี้แล้วก็ถ่ายแค่นี้ไปกันนะครับ อาจจะไม่โฟกัสสักเท่าไหร่หรือว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็ขอโทษด้วยนะครับคุณทุกๆคนนะครับ เราก็จะเก็บกระเป๋ากัน แค่นี้เราปิดร้านเดี๋ยวขอเก็บแมสก่อน จะทำอะไรก็ลำบากเลยนะครับเพราะว่ามีมือเดียวเนาะเพราะว่ามือนึงก็ถือโทรศัพท์ไปด้วยอย่างเงี้ยทุกๆคนในวันที่ปิดร้านของเดี่ยวแล้วก็คือเดี๋ยวอยากถ่ายตอนเดี่ยวล้างของมาแต่ว่าที่เดี่ยวไปล้างของมันมืดมันไม่มีไฟมันมองไม่เห็นนะครับทุกคนแล้วกล้องเดี่ยวก็แบบ ไม่ได้โฟกัสดีขนาดนั้นถ้าคือถ้ามืดก็คือไม่ไม่เห็นอะไรเลยครับทุกคน นะครับเราก็จะปิดไฟตรงนี้นะครับเพราะว่ารวม ปลั๊กไฟทุกสิ่งทุกอย่าง ถอด แล้วก็ถอดจุ๊บนะครับ ก็จะมืดละ แล้วเราก็ จะเอากระดานนะครับ กระดานตรงนี้ มาปิด หน้าร้านไว้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่คือวิธีการปิดร้านของเรานะครับ ต่อมาเราก็จะมา ปิดไฟครัวของเรานะครับ ปิดตรงนี้ จุบปิดไฟแล้วมืดแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเข้าบ้าน นอนกันแล้วทำแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วคนอ้วนนะครับ ทุกคนเอาดีๆ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปแบบเร็วๆอย่างนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามให้เดี๋ยวด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามารับชมจนจน ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย